พิเศษ เปิดบัญชีกับพาย เอ แปดทับหนึ่ง รับค่าคอมมิชชั่นเรทพิเศษ และบัตรส่วนลดกาแฟพันธุ์ไทย หนึ่งร้อย บาท พร้อมกิจกรรม Company Visit และสัมมนาเฉพาะลูกค้าพาย เอ แปด โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หรือแอดไลน์ แอท พี ไอ เอ แปด
มีความหวังอยู่ว่าด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยระบบป้องปรามป้องป้องปรามการป้องกันการการใช้อาวุธที่รุนแรงเกินกว่าเหตุเนี่ยยังมีการทำงานร่วมกันอยู่ระหว่างสหรัฐและก็รัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำอะไรบางอย่างเนี่ย ทั้งสองฝ่ายก็น่าจะต้องระมัดระวังอย่างมากๆนะครับแต่สิ่งที่ผมกังวลที่สุดก็คือเกิดมันมีอาวุธหรือขีปนาวุธอะไรที่หลุดหลุดออกมาโดยที่ทางรัสเซียเองและสหรัฐเองไม่ได้รู้ตัวแล้วก็ออกมาแล้วเกิดความเสียหายของทั้งสองฝ่ายเนี่ย มันก็กลัวเหมือนกันว่ามันน่าจะหยุดไม่ได้แล้วก็นำไปสู่ความขัดแย้งเหมือนที่เคยเกิดขึ้นนะครับเอาง่ายๆถ้าทุกท่านเคยดูหนังเรื่อง Pearl Harbor เนี่ย คือสงครามโลกที่มันเกิดขึ้นเป็นทางการเนี่ยก็คือเกิดการตอนที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเอ่อทางญี่ปุ่นเนี่ยเอ่อใช้กองทัพโจมตีที่ฮาวายนะครับที่
อืม
Pearl Harbor เนี่ยนั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นเลยซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ไม่มีใครคาดคิดว่าญี่ปุ่นจะทำอย่างนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อสิ่งที่เรากังวลที่สุดก็คือว่าถ้ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบคล้ายๆที่เกิดขึ้นแบบที่ Pearl Harbor เนี่ย นั่นหมายความว่าเราก็หยุดสงครามไม่ได้แล้วครับก็ได้แต่ภาวนาครับว่าในสองเดือนนี้ครับเป็นสองเดือนที่ที่ทั้งสองฝ่ายยังยับยั้งชั่งใจแล้วก็พยายามที่จะไม่ให้ไปถึงจุดนั้นนะครับ
แต่ถ้าดูจากตัวเลขอัตราเงินเฟ้อทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยดูเหมือนจะพุ่งขึ้นมาเยอะพอสมควรปัญหาปากท้องอะไรมันก็ก็ดูจะเริ่มเป็นประเด็นแต่โอเคถ้าตามข่าวเขาบอกว่าไม่มีใครกล้าไม่มีใครกล้าหือกล้าอือนะแต่ว่าถ้าไปดูเนยเนี่ยนะซึ่งเข้าใจว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของอาหารของเขาเนี่ยปรากฏว่าราคาเนี่ยพุ่งขึ้นมาเยอะพอสมควรนะอาจารย์ไอ้ตรงเนี้ยพอถึงจุดหนึ่งถ้าสมมติมันยืดเยื้อ มากเกินไปหมายถึงยืดเยื้อไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะแต่ปัญหาปากท้องของประชาชนมันมันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมันอาจจะกลายเป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่คนรัสเซียเองก็อาจจะไม่สนับสนุนความขัดแย้งในรอบนี้แล้วสุดท้ายอาจจะเป็นเป็นอีกหนึ่งประเด็นไหมที่ที่อาจจะทำให้คุณปูตินอาจจะต้องยอมถอยสักนิดหนึ่งหรือยังไงฮะหรือไม่เกี่ยวกัน
คือมัน มันเป็นเรื่องปกติครับในภาวะสงครามเนี่ยสินค้าอุปโภคบริโภคจะขึ้นสูงอยู่แล้วนะครับซึ่งรัสเซียเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ก็ขึ้นมาตลอดแต่ช่วงนี้น่าจะขึ้นเป็นเป็นพิเศษเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสภาวะค่อนข้างจะกดดันนะครับแต่ในแง่หนึ่งอย่างที่คุณอีกถามเนี่ยว่าแล้วจะกระทบต่อคนไหมเนี่ยผมคิดว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้ไปสักพักเนี่ยก็อาจจะกระทบครับในแง่ที่ว่าคนรัสเซียก็อาจจะมาโอดครวญว่ารัฐบาลต้องทำอะไรบางอย่างนะครับแต่ถ้ามันเกิดมีการปะทะขึ้นจริงๆแล้วก็มีการรบกันจริงๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จากประสบการณ์ที่ผมอยู่รัสเซียมานานนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตที่นู่นเนี่ยคนรัสเซียจะมี เอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือเป็นชนชาติที่มีความเป็นชาตินิยมสูงมากนะครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ย ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นถ้าเกิดมันไปสะกิดต่อมหรือว่าทำให้คนรัสเซียมีความรู้สึกว่าเป็นการทำหมิ่นศักดิ์ศรีของความเป็นชาตินิยมของรัสเซียเนี่ย เรื่องของปากท้องเนี่ยรัสเซียก็จะไว้คนรัสเซียจะไว้หลังสุดและจะเน้นในเรื่องของความเป็นเอกราชหรือว่าความเป็น ปึกแผ่นของประเทศก่อนเพื่อให้ประเทศอยู่รอดนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เราเรียนรู้มาตลอดจากประวัติศาสตร์จากสงครามในอดีตที่รัสเซียเคยเจอมาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดตอนนี้คือกระแสชาตินิยมที่มันมันจะจุดติดนะครับถ้ามันจุดติดเมื่อไหร่เนี่ย และถ้าผู้นำได้รับการสนับสนุนจากประชาชนด้วยเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนั้นเนี่ยจะไม่มีใครห้ามปูตินได้เลยซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับกรณีของในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่ฮิตเลอร์เนี่ย มีกระแสชาตินิยมจากคนในเยอรมัน support ด้วยตอนนั้นก็เลยไปกันใหญ่เลยครับ
แต่ว่าอย่างในช่วงไม่นานมานี้นะครับก็จะเห็นสักเดือนที่แล้วมั้งครับผมจำไม่ผิดนะครับคือเห็นคุณปูตินกับคุณสีจิ้นผิงเนี่ยเขาพูดคุยกันนะก็มีการต้อนรับขับสู้อะไรต่างๆเนี่ยระหว่างทางก็จะเห็นคุยกันเป็นระยะระยะนะครับแต่ว่าไม่ได้เห็นท่าทีของทางฝั่งของจีนที่ที่เป็นจุดยืนอย่างชัดเจนมากมายนะอาจจะสงวนท่าทีละว่านไป อาจารย์อาจารย์คิดว่าในในความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับแล้วมีโอกาสที่สุดท้ายแล้วถึงจุดหนึ่งเนี่ย จีนอาจจะต้องมีเข้ามาเป็นหนึ่งในสมการตรงนี้ด้วยไหมฮะ
ผมมองว่าจีนยังยังในโดยโดยโดยความสัมพันธ์ทวิภาคีนะครับจีนกับรัสเซียมีความใกล้ชิดกันมากเขาประกาศกันแล้วว่าเขาเป็นพันธมิตรแบบแข็งแกร่งเหมือนเหมือนภูเขาหินเหมือนภูเขาหินที่เขาบอกนะเป็นเพื่อนรักกันนะครับแต่ว่าในในแง่แง่มุมหนึ่งเนี่ยจีนเองก็ไม่ออกตัวแรงเพราะว่ารู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องความขัดแย้งในยุโรปซึ่งจีนไม่ได้มีส่วนได้เสียตรงนี้ผมว่าจีนเนี่ยรอเวลามากกว่าว่าถ้าสถานการณ์มันวิกฤตไปถึงจุดที่ที่อาจจะต้องมีมือมือที่สามหรือว่าคนกลางเข้ามาเข้ามาเบรกเนี่ยจีนน่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีในการที่จะเข้ามาเป็นคนกลางเพื่อเพื่อ
เพื่อนรัก
ยับยั้งทั้งสองฝ่ายให้ให้กลับสู่สันติภาพหรือว่าการลดความรุนแรงลงนะครับ
ปูตินออกมาพูดแล้วนะฮะว่าถ้าเผื่อมีการโจมตี ด้วยอาวุธจากฝั่งตะวันตกเข้ามายังในดินแดนของรัสเซียเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการโจมตีโดยตรงจากชาติตะวันตกชาตินั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับรัสเซียมีโอกาสที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ตอบโต้กลับไปยังชาติตะวันตกที่ให้การสนับสนุนยูเครนในการโจมตีรัสเซีย นะครับนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ มันเหมือนถึง หมายถึงการยกระดับสงครามของรัสเซียกับยูเครน นะครับนะเพราะนั้นเนี่ยนะครับปูตินออกมาแล้วว่าปูตินจะตอบโต้กลับคืนนะครับนะ หลายฝ่ายก็ยังคาดเดาไม่ได้ครับว่าปูตินจะตอบโต้อย่างไร นะครับก็เพราะนั้นก็เลย เรียกว่าอะไรอะก็เลยต้องเตรียมตัวนะฮะว่ามีการข่าวมาว่ารัสเซียจะตอบโต้ แน่นอนนะแต่ยังไม่ทราบว่าจะตอบโต้กลับคืนมาอย่างไร นะครับเพราะนั้นอ่า ก็เลยมีการเตรียมตัวนะครับก็เกรงว่ารัสเซียจะตอบโต้โดยอ่า โดยการตั้งเป้านะครับการโจมตีกลับไปยังประเทศที่ ที่เป็นประเทศที่ ให้การสนับสนุนยูเครนโจมตีรัสเซียนะครับก็คือ สหรัฐอเมริกาและก็พันธมิตรตะวันตกครับ นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะรัสเซียอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะใช้อาวุธยิงเข้าไปในประเทศ ที่ให้การสนับสนุนอาวุธ ต่อยูเครนโดยตรง นะครับนะเพราะว่าเกรงว่าสงครามมันจะขยาย ตัวขึ้นนะเป็นการทำสงครามระหว่างรัสเซียกับนาโต้ นะครับเพราะนั้นเนี่ยนะรัสเซียอาจจะโจมตีเข้าไปยังในดินแดนของยูเครนโดยโจมตี สถานทูต ก็ได้นะครับนะเป็นการจำกัดขอบเขตของสงครามเอาไว้นะครับเพราะนั้นต่างประเทศก็เลยกลัวว่านะ สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ สถานที่ตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีของรัสเซียก็คืออาจจะเป็นสถานทูตที่อยู่ในยูเครนครับ
แต่ว่าอย่างอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่า <coughs> ถ้าสมมุติว่า เขาจะไปโจมตีที่ประเทศนั้นๆโดยตรงเช่นอเมริกาหรือว่าฝั่งของตะวันตกอังกฤษอะไรโดยตรงเนี่ยคงจะยังไม่ใช่นะตอนนี้นะครับเพราะจะเป็นการรบกับฝั่งของนาโต้นะแต่ว่ามันมีเงื่อนไขอะไรที่สมมุติมันเกินเส้นแดงนะครับของรัสเซียตรงนี้เขาบอกโอ้ก็ไม่เอาเหมือนกันอ่ะก็พร้อมที่จะบุกตะลุยเป็นไงเป็นการมันอาจจะมี
ครับ
scenario แบบไหนที่เป็นแบบนั้นได้บ้างครับ
ก็ ล่าสุดเท่าที่ดูนะทางฝั่ง ของรัสเซียนะครับก็คือมีการ โจมตี โดยตรงนะครับต่อรัสเซียที่ทำให้รัสเซียมี การสูญเสียนะครับหรือโจมตีโดยอาวุธทำลายล้างสูงหรืออาวุธนิวเคลียร์ต่อดินแดนของรัสเซียโดยตรงครับ นะอันนี้น่าจะเป็น first priority ที่รัสเซียจะตอบโต้โดยอาวุธนิวเคลียร์ โดยตรงนะครับนะ ผมว่าตอนนี้รัสเซียเองก็ต้องรอครับผมนะเพราะว่าความชัดเจนของประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์ นะครับเพราะว่า ล่าสุดเนี่ยปูตินก็พยายามที่จะ ต่อสายคุยกับโดนัลด์ทรัมป์โดยตรงนะครับนะเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์ก็คงจะทำตาม ที่หาเสียงไว้นะครับก็คือจะยุติระหว่างสงครามระหว่างรัสเซียกับทางด้าน ยูเครนนะครับนะยังไงก็ต้องหาทางลงตรงนี้นะครับซึ่งมันน่าจะจบด้วยการเจรจาครับ นะเพียงแต่ว่าช่วงนี้นะฮะก็จะเห็นว่าออกอาวุธเยอะกันทั้งสองฝ่ายนะครับเพื่อที่จะได้เป็นแต้มต่อในการเจรจา นะครับนะซึ่ง เราก็จะเห็นนะว่า ยูเครนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเซเลนสกี้เนี่ยนะครับก็พยายามที่จะหาทางนะครับในการโจมตีรัสเซียนะครับนะซึ่งสิ่งสำคัญเลยเราก็จะเห็นนะว่า เมื่อวานใช่ไหมฮะก็จะโจมตีเข้าไปในแคว้นเบรียนส์นะฮะซึ่งเป็นดินแดน เป็นเขตแดนนะฮะชายแดนระหว่างรัสเซียกับทางด้านยูเครน ซึ่ง เขตแดนที่รัสเซียอยู่กับติดกับยูเครนที่มันมี ปัญหากันเยอะเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันสามแคว้นด้วยกันนะครับก็จะมีบริเวณของแคว้นเบลโกรอดนะฮะ แล้วก็ถัดขึ้นมาก็จะเป็นแคว้นครูสนะฮะ แล้วก็อีกแคว้นนึงก็คือแคว้นเบรียนส์นะฮะซึ่ง ถามว่าทำไมเซเลนสกี้ถึงโจมตีเข้าไปในแคว้นเบรียนส์ นะครับเพราะว่าเพื่อที่จะให้ได้นะเพราะมันเป็นดินแดนของรัสเซียครับ นะรัสเซียจะเสียดินแดนตรงนี้ที่เป็นดินแดนของรัสเซียไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อยูเครนโจมตีสามแคว้นนี้แล้วก็สามารถที่จะนำมาเป็นอ่าหมากนะเป็นแต้มต่อในการเจรจาต่อรองกับทางด้านรัสเซีย นะครับนะก็คือสิ่งที่ยูเครนต้องการก็คือต้องการให้รัสเซียคืนดินแดนที่รัสเซียยึดไปทั้งหมด นะคืนนะครับซึ่งถ้าเผื่อ ทางด้านยูเครนเนี่ยนะครับมี แคว้นต่างๆเหล่านี้นะครับหรือหมู่บ้านที่ยึดไปได้นะครับ ก็จะสามารถที่จะไปเจรจาต่อรองกับทางด้าน รัสเซียได้ครับ นะในขณะเดียวกันเนี่ยครับรัสเซียก็ นะโจมตีพื้นกินพื้นที่ลึกเข้าไปในดินแดนของทางด้านยูเครนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าตัวเองก็ต้องการที่จะเป็นแต้มต่อ ในการเจรจาในท้ายที่สุดนะครับเพราะว่า รัสเซียมองว่านะฮะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยฮะ ถ้าทรัมป์ขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะฮะ การเจร สงครามรัสเซียยูเครนต้องไปจบที่การเจรจา ครับนะเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเจรจานะครับมีมีของในมือนะฮะเอาไว้ในการเจรจาต่อรองกันได้เยอะนะครับโอกาสที่รัสเซียหรือโอกาสที่ยูเครนจะได้แต้มต่อ เพื่อเป็นแต้มต่อในการเจรจาก็เยอะตามไปด้วยครับ นะเราก็จะเห็นนะว่าช่วงนี้ก่อนที่ทางด้านประธานาธิบดีทรัมป์จะขึ้นมาเนี่ยนะครับเพราะว่าเซเลนสกี้ก็กลัวนะว่าถ้าทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยแล้วไม่ให้การสนับสนุนทางด้านยูเครนต่อนะยังไง ก็จะต้อง ยูเครนก็ต้องแพ้นะครับนะเพราะนั้นช่วงนี้ก็คือต้องต้องพยายามลุกให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะไป ไปต่อรองกับทางด้านปูตินครับ
เป็นเรื่องของการวางยุทธศาสตร์ ของมหาอำนาจที่เผชิญหน้ากันอยู่ แล้วอาจจะเกี่ยวข้องกับเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับในเอเชียญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์นะครับที่เกี่ยวข้องกับจีนเกี่ยวข้องกับเกาหลีเหนือแล้วก็รัสเซียนะครับตรงนี้ก็จะเป็น อีกประเด็นที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยในอนาคตเนี่ยจะจะเห็นถึงการเชื่อมโยงของเอเชียกับยุทธศาสตร์โลกมากขึ้น นะครับแต่ว่าที่ รัสเซีย ยูเครนตอนนี้นะครับประเด็นแรกก็คือว่า ทาง รัฐบาลประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยน่าจะเร่งรีบพยายามที่จะพูดง่ายๆว่าทิ้งทวนหรือว่าปิดปิดจ็อบ ถ้าพูดภาษา คนสมัยใหม่หน่อยก็ก็จะเร่งรัฐสนับสนุนยูเครนให้ได้มากที่สุดภายในช่วงเวลาที่เหลือไม่ถึงสองเดือนก่อนวันที่ยี่สิบ มกราคมปีหน้าที่ว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์จะเข้ามาดำรงตำแหน่งก็จะต้องเร่ง นะครับทยอย ส่งมอบอาวุธนะครับแล้วก็อนุมัติให้ใช้อาวุธ ซึ่งจะทำให้ยูเครนเนี่ยสามารถที่จะยืนหยัดแล้วก็ต่อรองกับ ทางฝั่งรัสเซียได้หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์เข้าสู่ตำแหน่ง นะครับแล้วก็เมื่อ เร็วๆนี้เองนะครับวันสองวันนี้ และท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดก็คงจะเห็นข้อเสนอของ สำนักงบประมาณ ของทางทำเนียบขาวของรัฐบาลสหรัฐที่จะเสนอไปที่สภาคองเกรสขออนุมัติเงินอีกสักประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญเป็นแพ็กเกจใหญ่ที่จะให้ยูเครนไปซื้ออาวุธติดอาวุธแล้วก็ปรับปรุงขีดความสามารถอันนี้ก็เป็นเป็นความพยายามที่จะปิดจ็อบทิ้งทวนแล้วก็สนับสนุนยูเครนให้ได้มากที่สุดในรัฐบาลไบเดนนะครับอันนี้ก็ยังไม่ไม่รวมถึง เรื่องที่อนุมัติไปแล้วอย่างเช่นเรื่องของขีปนาวุธพิสัยไกลทางยุทธวิธีของทหารบก เอ แท็ก ที่เราพูดกันมามากของเดี๋ยวนี้คุณอีก แฟนคลับ นะครับโดยเฉพาะนักรบห้องแอร์อย่างพวกเราเนี่ยก็คุยกันถึงเรื่องขีปนาวุธกันเพลินเลยนะครับทั้งที่เรื่องจริงนะนั่นน่ากลัวมากนะครับทุกสถานีก็จะวาดภาพขีปนาวุธ วาดภาพศักยภาพต่างๆการการอนุมัติ ของทางสหรัฐและพันธมิตรของฝรั่งเศสและอังกฤษ Shadow Storm แล้วก็ Scalp เป็นขีปนาวุธเชิงยุทธวิธีทางทหารที่จะโจมตีลึกเข้าไปประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลอย่างแม่นยำนะครับความเร็วเหนือเสียงประมาณ หนึ่งถึงสาม เท่าอันนี้ก็แฟนคลับหลายๆท่านก็คงทราบอยู่แล้วก็เลยทำให้รัสเซียโต้ตอบด้วยขีปนาวุธ ข้ามทวีปพิสัยกลางรุ่นใหม่ นะครับ ซึ่งดัดแปลงมาจากขีปนาวุธที่เคยใช้ในการที่จะส่งหัวรบนิวเคลียร์ ในช่วงสงครามเย็นก็เลยต้องทำให้มีการเปิดช่องสื่อสารนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซียไปด้วยตอนที่รัสเซียโจมตีกลับนะครับไปที่เมืองดนิโปรของทาง ยูเครนทั้งหมดเหล่านี้นอกจากเป็นสงครามจิตวิทยาสงครามประสาทสงสงครามสัญลักษณ์ทาง ทางการเมืองแล้วทางทางทหารก็มีนัยสำคัญประการหนึ่งก็คือว่า ยูเครนต้องการที่จะผลักให้รัสเซีย ที่กำลังลุกคืบเข้ามาแทบทุกสมรภูมิ ยกเว้นที่เคิร์สนะครับที่ทางยูเครนลุกเข้าไปได้เป็นครั้งแรก ในรอบตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองที่สุดลงเข้าไปยึดได้ประมาณ พันสาม พันห้า ตารางกิโลเมตรแล้วรัสเซียกำลังตีกลับตีโต้กลับแล้วก็ยึดคืนได้สักประมาณเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะครับต้องการที่จะผลักรัสเซียเนี่ยโดยการโจมตีไปยังที่ตั้งที่ส่งกำลังบำรุงคลังแสง นะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือ พื้นที่ที่ทหารเกาหลีเหนือประมาณหมื่นกว่านายเข้ามาสมทบแล้วก็ลุกคืบเข้ามาเนี่ยต้องการผลักออกไปด้วยการใช้ขีปนาวุธที่โจมตีลึกเข้าไปแล้วก็เพื่อถ่วงเวลา เพื่อในการเจรจาหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์มาแล้วพูดว่าจะต้องเจรจาก็อยากจะได้เปรียบตรงนี้นะครับในเชิง ยุทธวิธีด้วยแล้วก็มันเป็นการรบที่ ยูเครนก็จะต้องยืนให้ได้นะครับไม่อย่างนั้นก็จะเสียพื้นที่ไปอีก นะครับแล้วก็เป็น เรื่องที่ทาง ประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยก็ให้การสนับสนุนมาตั้งแต่แรกว่าถ้ายูเครนเริ่มที่จะงอนแง่นกำลังจะล้มจะล้มจะอนุมัติ ยุทโธปกรณ์สมัยใหม่อย่างเช่นเครื่องบิน เอฟ สิบหก นะครับรถถังของเยอรมัน รถถังรบขนาดใหญ่ขนาดหนักนะครับแล้วก็ขีปนาวุธ ขนาด ที่มีความสามารถดีขึ้นที่จริง เอ แท็ก เนี่ยมีอยู่แล้วแต่ว่าถูกจำกัดวิถีให้ให้ใกล้นะครับแต่ตอนนี้อนุมัติหมดฝรั่งเศส อังกฤษก็อนุมัตินะครับจริงๆส่งมอบไปตั้งแต่ปีที่แล้วอย่างของ อังกฤษเนี่ยของฝรั่งเศสเนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ลูก และตอนนี้อาจจะทยอยส่งเพิ่มแล้วก็อาจจะได้มาจากโปแลนด์โรมาเนียอีกหลาย หลายประเทศที่มาจากที่เป็นพันธมิตรของทาง นาโต้นะครับทั้งหมดเหล่านี้ ก็เลยทำให้การยกระดับ การโต้ตอบเรื่องขีปนาวุธเนี่ยนะครับทำให้เราไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างเช่นการสื่อสารด้วยช่องทาง ลดความเสี่ยงในเรื่องอุบัติเหตุ ของนิวเคลียร์สงครามนิวเคลียร์ที่เขาเรียกว่า Nuclear Reduction Channel ของสหรัฐกับของรัสเซียนะครับ เวลาจะยิงขีปนาวุธที่ติดลบนิวเคลียร์ได้เขาก็ต้องมีการเปิดช่องทางสื่อสารเพื่อให้ รับทราบกันนะครับแล้วก็ขีปนาวุธเหล่านี้ความเร็วสูงมากอย่างที่เราเห็นของรัสเซียรุ่นใหม่ อาร์ ซี บี เอ็ม ข้ามทวีปพิสัยกลางเนี่ย ถึงกริดประมาณสักไม่เกินยี่สิบนาที นะครับยุโรปกลางๆฟินแลนด์พวกนี้นะครับก็ประมาณสิบนาทีถึงยูเครนเมืองเคียฟเนี่ยห้านาทีเอง นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ล่าสุดก็คือว่า ทางยูเครนก็เลยร้องขอให้สหรัฐส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศ ที่สามารถยิงขีปนาวุธรุ่นใหม่ของรัสเซียที่ความเร็วเหนือเสียงว่ากันว่าประมาณสิบเท่า จริงใช้แค่ไหนไม่ทราบนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่มาจากสงครามจิตวิทยากันทั้งนั้นนะครับแต่ว่าก็เชื่อว่าน่าจะมีศักยภาพสูงก็เลยต้องการขีปนาวุธ ที่ต่อต้านขีปนาวุธนะครับทาร์ ที่อยู่ในชั้นบรรยากาศหรือว่าแพทริออตรุ่นใหม่ๆรุ่นที่อัปเดตนะครับสามารถยิงตกได้เพราะความเร็วใกล้เคียงกันประมาณแปดเท่าของเสียงคือการไต่ระดับทั้งหมดเหล่านี้คุณอีกครับ ทำให้หลายฝ่ายกลัวว่าเอ๊ะมันจะหยุดอยู่ตรงไหนมันจะ เลยเถิดไปไหมแต่ว่าสรุปก็คือว่า ดูภาพรวมทาง ยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยมันยังไม่มีอะไรที่ทำให้รัสเซียเนี่ยหลังชนฝา มันยังไม่มีอะไรที่ทำให้ฝั่งยุโรปมองว่า ข้ามเส้น นะครับ ไปอย่างเช่นการโจมตีเมืองหลวงของอังกฤษของเยอรมันของฝรั่งเศสก็ยังไม่มีแนวโน้มที่จะทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตรงนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในกรอบแต่ว่าในระดับที่สูงขึ้นน่าเป็นห่วงมากขึ้น นะครับแล้วก็ เส้น นะครับที่ปลอดภัยก็คือวันที่ยี่สิบ เดือน มกรานะครับที่ประธานาธิบดีทรัมป์จะเข้ามาแล้วจะบอกว่าจะจะไม่ ใช้วิธีการแบบเดิมแล้วที่จะหนุนยูเครนจนกว่าจะได้รับชัยชนะได้ดินแดนกลับมา แต่จะ เดินหน้าสู่การเจรจาสันติภาพอย่างที่เกิดขึ้นที่ เลบานอน นะครับตอนนี้กับกับฮิสบาลาทรัมป์ก็จะทำแบบนั้นนะครับว่าในสุดก็ต้องเจรจานะหลายฝ่ายก็มองว่าภายในสองเดือนนี้ถึงแม้ว่าจะแปรปรวนถึงแม้ว่าจะมีอะไรที่น่าเป็นห่วง ถึงแม้ว่าจะมีการทิ้งทวน หรือว่าอาจจะวางยาด้วยซ้ำ หรือว่าอาจจะยื่นดาบให้กับประธานาธิบดีทรัมป์ไปต่อรองแต่ว่าก็ไม่น่าจะ ขยายตัวกลายมาเป็นสงครามนิวเคลียร์ระดับโลกที่หลายคนถามคุณอีกไว้ผมคิดว่าแทบแต่ไม่เว้นแต่ละอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยัง ถือว่าปลอดภัยแต่แนวโน้มเนี่ยไม่ดีอย่างที่คุณอีกถามแนวโน้มเนี่ยทำให้เราเห็นแล้วว่าต่อไปเนี้ยก็จะมีการวางขีปนาวุธพิสัยไกลพิสัยกลางติดหัวรบนิวเคลียร์ได้เนี่ยในอีกหลายพื้นที่นะครับในเยอรมันตะวันตกเคยมีสมัยสงครามเย็นตอนนี้สหรัฐก็กำลังคิดว่าอีก สองสาม ปีก็น่าจะเอากลับไปติดที่เยอรมันที่รวมกันเป็นประเทศเดียวกันแล้วเพื่อที่จะกดดันรัสเซียไม่ให้ลุกคืบเข้ามาตรงนั้นประธานาธิบดีปูตินบอกมันใช้เวลาไม่นานห้านาทีก็จะถึงเพราะฉะนั้นทางฝั่งปูตินก็บอกว่าก็จะติดขีปนาวุธเหล่านี้ในเอเชีย นะครับให้ใกล้ๆกับพันธมิตรนะครับของสหรัฐด้วยนะครับในเมื่อถ้าสหรัฐเอาไปติดในเยอรมันได้ไอเนี้ยเป็น เสียงที่พวกเราคุ้นเคยกันมากเพราะว่าวิกฤตการณ์ของ คิวบา ในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสามเนี่ยก็เหมือนกันเยอรมันเอาขีปนาวุธพิสัยกลางไปติดไว้ในเยอรมันตะวันตก นะครับ ทาง สหภาพโซเวียตก็พยายามที่จะเอาไปติดไว้ในคิวบานะครับเพื่อให้ใกล้กับสหรัฐก็เลยเกิดวิกฤตการณ์เผชิญหน้ากันด้วยสงครามนิวเคลียร์เกือบจะรบกันจริงๆสิบนะครับสิบสามวันอันตรายที่เป็นหนังนะครับเป็นภาพยนตร์หลายครั้ง ไอ้ตรงนี้หลายคนพวกเราเนี่ยต้องเรียน ต้องสอบนะครับทั้งระดับปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยเรื่องนี้วิกฤตการณ์คิวบานะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนก็ก็เริ่มเป็นกังวลมากขึ้นว่าถ้าไปแบบนั้นเนี่ย นะครับรัสเซียบอกว่าก็เป็นเพราะว่าอเมริกันเนี่ยถอนตัวจากข้อตกลงสมัยทรัมป์ด้วยนะครับทรัมป์หนึ่ง ถอนตัวจากข้อตกลงเรื่องการควบคุมขีปนาวุธพิสัยกลางซึ่งระยะห่าง การนำวิถีพิสัยในการทำลายสักประมาณ ห้าพัน กิโล นะครับ สามพัน ถึง ห้าพัน กิโลเนี่ยอเมริกันถอนตัวออกมาจากข้อตกลงจากรัสเซียตอนนี้รัสเซียก็ไม่มีข้อจำกัดก็อาจจะเอาขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่เพิ่งทดสอบในยูเครนเนี่ยไปติดตั้งไว้ในฐานทัพต่างๆหรือว่าพันธมิตรต่างๆในหลายภูมิภาครวมทั้งที่เอเชียซึ่งขณะนี้มีกองกำลังของสหรัฐมากที่สุด และกำลังกดดันจีนกำลังกดดันพันธมิตร ของ รัสเซียอย่างเช่นเกาหลีเหนือนะครับเพราะฉะนั้นรัสเซียก็จะโต้ตอบอันนี้ก็ ก็เลยจะเห็นภาพที่น่าเป็นห่วงครับและยังหาทางออกไม่ได้นะครับก็ก็หวังว่าการเจรจา สงบศึกชั่วคราวไม่ว่าจะเป็นที่ ตะวันออกกลางหรือว่าที่ยุโรปเนี่ยมันอาจจะช่วยชะลอ นะครับการแข่งขันกันทางยุทธศาสตร์การเผชิญหน้ากันในเรื่องสงคราม ตัวแทนแล้วก็สงครามนิวเคลียร์เนี่ยออกไปได้อีกหลายปีนะครับอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องคุยกันเรื่องนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆครับคุณอีกครับก็ก็ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้แต่ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกมันยังมีช่องทางในการที่จะแก้ปัญหาแล้วก็ยับยั้งไม่ให้เกิดขึ้นอีกหลายช่องทางครับ
อืม